ครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เราเจอกันนะฮะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำนะฮะแท่งรายสัปดาห์ได้ปิดเป็นแท่งแดงนะฮะ ค่อนข้างจะสวยนะฮะสำหรับขาลงนะฮะมองว่าสัปดาห์นี้อย่างที่กล่าวเรียนตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์นะฮะเทรดแบบเทพนะฮะ บอกว่าทองคำเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเกิด rebound เนี่ยให้ขายนะฮะมองว่าทองคำเมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับ ทองคำได้มีแรง rebound กลับขึ้นมาแล้วไปอยู่ที่ range 1,919 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำ จะสามารถ rebound ได้ถึงไหนและยังเป็นขาลงอยู่ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ ดีเลยครับตอนนี้ดูกราฟทองคำรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำในรายสัปดาห์เห็นไหมฮะสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำได้ลงมาแนวรับบริเวณ แนวนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะเส้นสีขาวนะครับและคาดว่าสัปดาห์นี้นะครับทองคำนะฮะ น่าจะทำ trend rebound นะฮะได้ถึงบริเวณนี้เลยครับบริเวณ 1,960 เหรียญโดยประมาณนะฮะ1960 แนวนี้เป็นแนว ต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะและทองคำนะฮะในสัปดาห์นี้นะฮะถ้าเกิดจะลงเนี่ยลงได้ถึงไหนนะฮะคาดว่านะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเกิดลงนะฮะน่าจะลงได้ถึงบริเวณนะฮะ 1,911 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขออนุญาตเปลี่ยนเส้นเป็นเส้นสีขาวแล้วกันนะครับ แนวนี้ 1,911 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะของทองคำในรายสัปดาห์นี้และถ้าเกิดนะครับว่าโชคดีนะฮะทองคำเนี่ยได้มีแรงเทขายหรือแรง panic นะฮะหลุด 1911 นะฮะทองคำนะก็จะไปถึงที่แนวนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะบริเวณยอดภูเขา เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนสีก่อนนะครับนี่ฮะ บริเวณยอดภูเขานะครับ วงกลมยอดภูเขาให้ดูนะครับว่าแนวนี้เห็นไหมฮะวงกลมสีแดงเห็นไหมเป็นยอดภูเขานะครับมองว่าบริเวณแนวนี้เนี่ย เป็นยอดภูเขาบริเวณแนวนี้แล้วก็เป็นฐานภูเขาบริเวณแนวนี้นะฮะมองว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดหลุด แนวบริเวณ 1,911 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทองคำนะฮะก็จะลงต่อไปที่บริเวณ 1,869 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะขอย้ำนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยถูกแรง panic เทขายไปที่ 1869 ก็เป็นไปตาม pattern กราฟนั่นเองฮะและคาดว่า 1869 เนี่ยเป็นแนวต้านโทษฮะเป็นแนวสำคัญนะฮะทองคำนะฮะดูจากที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีแรงการทำ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะฮะขอย้ำว่าแนวดักทำกำไร 1869 เป็นแนวรับสุดท้าย โดยประมาณฮะใน week นี้หรือ week หน้านะฮะและ คาดว่าน่าจะมีแรง rebound กลับขึ้นไปนะฮะตามนี่เลยฮะลูกศรสีแดงนะฮะ กลับขึ้นไปอยู่ที่ 1,910 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้จะกลายเป็นแนวต้านสำคัญทันทีครับ เดี๋ยวเราไปดูทองคำต่อในราย day นะฮะมองว่าทองคำราย day นั้น ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรน่าแปลกใจนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ทองคำได้ขึ้นมาทดสอบที่บริเวณ 1,919 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำนั้น ได้ขึ้นมาทดสอบแนวนี้เป็นแนวต้านปกติของทองคำที่ต้องขึ้นมาทดสอบนะฮะไม่มีอะไรที่ตกใจเลยนะฮะตามนี้เลยฮะเห็นไหมครับตอนนี้กราฟทองคำในราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นเมื่อวานนี้นะฮะทองคำได้ขึ้นมาทดสอบที่แนวต้านเห็นไหมฮะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะทองคำเนี่ยยังไม่ผ่านแนวต้านเลยนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะฮะขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ทองคำเนี่ยยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องยังไม่เป็นขาขึ้นทีนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับขออนุญาตลบนะฮะ เมื่อเราย่อกราฟเข้ามานะฮะมองว่าทองคำนะฮะ นี่เลยครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณเส้นสีขาวแนวต้านด้านบนนี้ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนะครับก็จะลงมาทดสอบอยู่ที่ บริเวณแนวนี้เลยครับ นี่ฮะ เป็นแนวรับสำคัญนะครับของทองคำนะครับในราย day นะฮะ มองว่าตอนนี้ทองคำนะฮะได้ขึ้นมา ทำ trig rebound เห็นไหมฮะไส้ยาวๆบริเวณแนวนี้เห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลยนะฮะและมองว่าในวัน2วันนี้เนี่ยนี่กราฟราย day นะฮะทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะลงไปทดสอบที่บริเวณ 1,909 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณแนวนี้เห็นไหมครับ ที่ทองคำเนี่ย จะสามารถ เล่นอยู่ในวัน2วันนี้ใน range ตรงนี้ได้นะฮะมองว่าทองคำนะครับน่าที่จะ ไม่ผ่านบริเวณ 1,950 เหรียญนะฮะคาดว่านะฮะทองคำเนี่ยอาจจะมีการเด้งไปถึง 1957 แนวนี้นะฮะ ขอที่ทำเส้นดูก็ได้ครับแนวนี้ฮะคาดว่าไม่น่าจะผ่านนะฮะเส้น เปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เป็นสีฟ้านะฮะเห็นไหมฮะทองคำนะฮะคาดว่าไม่น่าจะผ่านแนวเส้นสีฟ้านี้ขึ้นไปได้นะฮะ อย่างเก่งนะฮะ1957นะฮะแต่ทีมเราคาดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้ฮะ1949ก็น่าที่จะถูกแรงเทขายลงมาแล้วนะฮะเป้าในการทดสอบของทองคำนะฮะก็อยู่เป้าแรกนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,913 เหรียญนะฮะโดยประมาณนะฮะ นี่ฮะ คาดว่านะฮะเป้าแรกนะครับคาดว่า 1,913 เหรียญแล้วก็ 1,905 เหรียญนะครับแนวนี้นะฮะทองคำเนี่ยน่าจะลงต่อนะครับถ้าเกิดไม่ผ่าน 1949 เมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็หลุดบริเวณ แนวนี้ขึ้นมานะฮะอยู่ที่แนวรับ 1933 ประมาณนี้ 32 นะฮะถ้าหลุดลงมาเนี่ยเป้าถัดไปก็อยู่ที่บริเวณ 1913 ถึง 1905 ได้เลยนะฮะมองว่าทองคำในราย day นั้นไม่ว่าจะเป็น MACD นะฮะก็เริ่มที่จะ crack ออกแตกออกจากกันแล้วผมบอกว่าทองคำนั้นอยู่ในการปรับฐานนะฮะแต่ว่า RSI เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าทองคำนี้ได้เป็นสัญญาณของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum นะเห็นไหมไม่มีแรงซื้อเข้ามาเลยนะฮะบ่งบอกว่ามีแต่แรงเทขายนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นค่อนข้างอาการที่จะหมดแรงแล้วนะครับในราย day นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทองคำต่อในราย 4 ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำ4ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้ทองคำเริ่มที่จะ อ่อนแรงนะครับอ่อนแรงอย่างต่อเนื่องนะฮะการทำ rebound เมื่อคืนนี้ 1949 เนี่ยก็เป็น ไปตามกราฟเทคนิคครับ และทองคำเนี่ยจะสามารถลงต่อได้ถึงไหนคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กราฟทองคำราย4ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำราย4ชั่วโมงนั้นเมื่อวานนี้ทองคำนะฮะได้ขึ้นมาทดสอบนะครับที่บริเวณ 1,949 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเมื่อเราขีดเส้น trend line ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะไม่มีความที่น่าตกใจกังวลอะไรเลยครับเพราะว่าทองคำนั้นได้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญตามกราฟเทคนิคนั่นเองเห็นไหมฮะ เห็นไหมชนแนวนี้ถึง4ครั้งแล้วนะฮะคาดว่าทองคำนะฮะไม่น่าจะผ่านนะฮะ1949 ทีมเราขอนำให้ดักขายเหรียญ 1,949 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและเป้าในการทำกำไรนะครับในเย็นนี้หรือค่ำคืนนี้คืนวันอังคารหรือคืนพุธนี้นะฮะมองว่าเป้าทำกำไรนะฮะอยู่ที่บริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้เลยครับอยู่ที่อะไหรครับอยู่ที่ 1,913 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าถึง 1913 แนวนี้แล้วทองคำน่าที่จะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างครับ เป้าในการ rebound นะฮะถ้าเกิด 1913 นะฮะก็อยู่แนวนี้เลยฮะ 1,932 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นแนว รับเก่านั่นเองนะจากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านครับ เมื่อเรามาดู RSI นะฮะก็บ่งบอกว่าสัญญาณตอนนี้นั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณหมีเต็มตัวนะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ divergence ตั้งแต่แนวนี้แล้วนะฮะขอยกวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับเห็นไหมฮะ เอาสี่เหลี่ยมให้ดูแล้วกันเห็นไหมแนว divergence ตั้งแต่แนวนี้แล้วเห็นไหมฮะทองคำเนี่ยมี high ที่สูงกว่าแต่ว่า RSI เนี่ยค่อนข้างที่จะ lower low ที่ต่ำกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนบ่งบอกว่าทองคำราย4ชั่วโมงนั้นเป็นสัญญาณหมีแบบเต็มตัวแล้วครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีพูลเทพกรสวัสดีครับ